สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูน้องช้าง ชื่ออะไรนะ องค์ชื่ออะไรองค์ ชื่ออะไรเหรอ
ช้างที่นี้ สวัสดีครับผม ช้างชื่อนี้ชื่อ พลาย ทรัพย์มงคลครับ
พลายทรัพย์มงคลนะฮะ เดือไอบลอ มาดูที่บ้านเลยนะคะวันนี้
มาบุกครับ
<laughs> มาบุกอยู่บ้าน เอิร์ธมานี่แล้ว
มาดูนี่ครับช้างนอนแล้วครับผม
ดูลูกเองด้วย วันนี้มาบุกเห็นทั้งวัวเห็นทั้งช้างนะคะ
มาดูอาบน้ำแบบ
อาบน้ำแบบควานอาบให้
เพราะว่า
โอ้ยมันสะดุดว่ะ
ไม่ค่อยมีน้ำนะ น้ำไม่ค่อยไหล ออกตกด้วยครับผม
ออกตด
อยากขี่ช้างว่ะ
เยอะ หนาว
น้อง ควานช้างน้อยบอกว่าอยากขี่ช้าง
เดี๋ยวอีก10 ปีกันเนี่ยพ่อซื้อให้กี่
อันนี้พลายทรัพย์มงคลอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ8-9 ปีไหมล่ะ
อายุ 9 ปีแล้ว
9 ปี 9 ปี
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ตกงานอยู่
ครับงานเฮ งานเฮ
รับหมดนะคะ งานแห่งาน ทุกงานรับทุกงาน
เรียกว่างานมหรสพคืองานเฮงานขึ้นบ้านใหม่ทุกงานนะครับ ครับผมจะใกล้หรือใกล้ไปหมดครับผม
ไม่เหยียบจูเทิร์นไม่
จะใกล้หรือไกลแค่ไหนก็ไปครับถ้ารถถึงไปหมดครับ
<laughs>
ก็ เป็นช้างตกงานครับกลับมาจาก ใต้ กลับมาอยู่บ้าน
กำลังผูกหลักนะฮะ
ก็โหล่เหมือนกันครับผมสง่า
วันนี้มาบุกถึงบ้านเลยนะคะ
แต่จริงๆจะมีโดโดอีกเชือกหนึ่งพลายโดโด
ไปโดโดอยู่
พลายโดโดเป็นช้างซีโด จะไม่มีงา
เอาเจียงกันก่อนนะอุ้ม เอาเจียงกันก่อนนะ
ส่วน ช้างตัวเมีย2 ตัวอยู่ศูนย์
เยอะมาอีกขยับมาอีกไม่เห็น
ครับ
ดูสภาพนะคะ สภาพ
ทำงานเกินขนาดครับ เป็นคนขยัน ขยันทำงานขยันกินขยัน ทุกอย่างครับ ก็ รูปหล่อครับผม
งากำลังได้คืบหนึ่ง
ก็แต่ก่อนก็ ที่ แต่ก่อนที่อยู่ทำงานเนาะแต่ก่อนอยู่ใต้ใช่ไหมเขาจะโทรเค้กครับผมก็ มาบ้านก็
ปีละครั้ง
คือว่ามาบ้านอย่างเงี้ยเนาะ ตกงานก็เลยกลับมาก็ถ้าใครมีเฮหรือติดต่อ เกี่ยวกับ งานเฮ ก็ติดต่อมาได้ทางเบอร์ผมเลยครับช่องนรินทร์หางช้าง เบอร์ผมก็ 0614068269 ID Line นะครับ O N L O U N G slash สาลูกยังไงวะ ลืมแล้ว
TALO
TALO ครับผม ก็
ฝากเป็นกำลั
ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็
งใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็
ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่า จะได้เห็นกันเยอะๆ
จะได้ มี FC กับช้างเชือกอื่นนะคะ
ครับผมก็ กำลังมาก็ไม่เคยได้ถ่ายแล้วครับก็กำลังถ่ายก็มาเล่นกับพี่แกด้วย มาโปรโมท เผื่อมีงานเพลงงานอะไรอย่างเงี้ยครับผม ถ้าใครติดต่อมา เดี๋ยวเจอกันกับผมครับผม ครับ
เสียงกำลังออกนะ งากำลังสวยนะฮะ
เอิร์ธลงมาเอิร์ธลงมาลงมา ใครขึ้นมันจะตกลงมาลูกพ่อ
ค่ะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ